เครื่องใช้เป็นรายบุคคลปฏิบัติ หม้อข้างสนาม ทั่วสนาม ชุดฝึก เสื้อยืด สมุดพกปากกา กองพัน เก็บสิ่งของเครื่องใช้เป็นรายบุคคลปฏิบัติ ขั้นตอนนี้เก็บให้ไวเก็บให้ไว ไม่ต้องทำยังไงแล้วเก็บเข้าให้ไวเลย เก็บแล้วก็หันเป้มาทางด้านหน้าอยู่ในท่าอัศวินไว้หน้าให้มันหล่อๆ กองพันลุก